แต่เรื่องต่อไปนี่หัวจะปวดนะครับคุณผู้ชมเมียเนี่ยเบื่อผัวเพราะว่าชอบสำมะเรเทเมาแทบทุกวันเป็นแบบนี้มากว่า 20 ปีแล้วแถมเมาทีไรชอบอาละวาดด่าทอเป็นประจำสุดท้ายทนไม่ไหวคว้าสากกระเบือทุบหัวจนน่วมทั้งตัวเลยครับ นี่เป็นสภาพของนายสูตรนะครับถูกภรรยาใช้สากกระเบือกระหน่ำตีศีรษะและใบหน้ากว่า 30 ครั้งจนสภาพคือฟันหักแล้วก็สลบเลยเพราะว่าไม่พอใจที่ผัวก็คือคุณสูตรเนี่ยชอบดื่มสุราเมาแล้วขี้บ่นแล้วก็อาละวาดด่าตัวเองและครอบครัวตลอดจากนั้นกู้ภัยได้นำตัวนายสูตรนะครับส่งโรงพยาบาลอย่างที่บอกครับฟันหักนิ้วหักตาปิดสนิทตามร่างกายมีรอยฟกช้ำน่วมไปทั้งตัวผู้ก่อเหตุเล่าว่าแค้นใจผัวที่อยู่กินมาเกือบ 20 ปีมีนิสัยชอบดื่มสุราตลอดพอเมาแล้วก็ชอบด่าทอที่ผ่านมาก็อดทนเพราะว่ามีลูกด้วยกัน1คน ยอมรับว่าผัวเป็นกำลังหลักในการหารายได้แต่ครั้งนี้ทนไม่ไหวจริงๆก็เลยใช้สากกระเบือตีเข้าไป ล่าสุดกู้ภัยได้พาภรรยาของนายสูตรไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะครับก่อนจะถามว่าจะเลิกเหล้าได้ไหมซึ่งนายสูตรก็หันไปหาภรรยาแล้วก็กระซิบเบาๆว่าแค่เป๊กเดียวได้ไหม ทางภรรยาก็สวนกลับไปทันทีนะครับว่าแค่หยดเดียวก็ไม่ได้ครับ
แล้วจะเลิกเหล้าไหม
จริงๆเราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะครับยังไงอยากให้ค่อยๆพูดค่อยๆจากันมากกว่า